สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็เจอกับลุงเนียงอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ได้นำสูตร สิบบน สองสูตรชนตัวเดียวนะครับเอามาฝากท่านผู้ชมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนนะครับว่าพรุ่งนี้ ลุงเนียงจะสรุป บนแล้วก็สรุปล่าง นะครับอย่าลืมติดตามนะครับพรุ่งนี้นะครับ ส่วน เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนั้น เดี๋ยววันมะรืนนี้นะครับหลังจากที่ ลงสรุปล่างสรุปบนไปแล้วนะครับก็จะเป็นเลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือแล้วก็โค้งสุดท้ายนะครับ ก็อย่าลืมรอติดตามนะครับ ก็ วันที่ ยี่สิบหกนะ วันที่ยี่สิบหกอ่ะ ก็จะลงสรุปล่างสรุปบน ส่วนวันที่ยี่สิบเจ็ด ก็เป็น เลขวิ่งสายด่วนบางหัวเสือนะครับอย่าลืมติดตามนะครับเอาละครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ก่อนจะเข้าเรื่องตามธรรมเนียมเราก็มาดูคำเตือนก่อนเช่นเคยนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกตัวเลขเป็นแค่แนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ขอบคุณครับ อ่ะเราก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับว่า สิบบนสองสูตรนี้ สูตรที่หนึ่งคำนวณยังไงสูตรที่สองคำนวณยังไงมาดูกันเลยนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับ การคำนวณก็คือใช้หลักหมื่นสองครั้ง บวกหลักร้อยหนึ่งครั้ง บวกหลักหน่วยหนึ่งครั้ง บวก หลักร้อย หมุนครั้งที่สองหนึ่งครั้งแล้วก็บวกหลักหน่วย หมุนครั้งที่สองสองครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ก็คือนั่นแหละนะครับหลักสิบนะครับ สูตรที่สองนะครับ ใช้ หลักสิบล่างนะครับหนึ่งครั้ง มาบวกกับหลัก ร้อยหมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกกับหลักสิบ หมุนครั้งที่สามหนึ่งครั้งบวกกับหลักหน่วย หมุนครั้งที่สามสองครั้งนะครับ ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่นั้นให้เอาผลลัพธ์มาบวกสี่แล้วก็บวกหนึ่ง ทุกครั้งทุกงวดไปนะครับ เอาเรามาคำนวณกันเลยนะครับ หก สอง สิบสองก็ได้สอง แปด หนึ่งก็ได้แปด สาม หนึ่งก็ได้สาม ห้า หนึ่งก็ได้ห้า เก้า สอง สิบแปดก็ได้แปดนะครับ สองบวกแปดก็เป็นสิบ สิบบวกสามเป็นสิบสาม สิบสามบวกห้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดก็เป็นยี่สิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหกตัวเดียวนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง หก หนึ่งได้หก ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ เก้า หนึ่งได้เก้า แปด สอง สิบหกก็ได้หก หกบวกเก้าเป็นสิบห้านะครับศูนย์เราไม่บวกนะครับ สิบห้าบวกหกก็เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งบวกสี่ก็ได้ห้า ห้าบวกหนึ่งก็ได้หกนะครับ ทั้งสองสูตรชนกันที่เลขหกตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือแปด หก สาม หลักสิบก็คือหกนะครับ งวดต่อมานะครับ เก้า สอง สิบแปดก็ได้แปด แปด หนึ่งเป็นแปดก็ได้แปด สาม หนึ่งเป็นสามก็ได้สาม เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้เจ็ด สอง สองเป็นสี่ก็ได้สี่ แปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสามเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกสี่ก็เป็นสามสิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์นะครับตัวเดียว ต่อมาสูตรที่สองนะครับ สอง หนึ่งได้สอง แปด หนึ่งได้แปด แปด หนึ่งได้แปด หนึ่ง สองก็ได้สองนะครับ สองบวกแปดก็เป็นสิบ สิบบวกแปดก็เป็นสิบแปด สิบแปดบวกสองก็เป็นยี่สิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้านะครับทั้งสองสูตร ชน เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสองตัว ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสองศูนย์เก้านะครับหลักสิบก็คือ ศูนย์นะครับ งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งนะครับสาม สองเป็นหกก็ได้หก สอง หนึ่งได้สอง เก้า หนึ่งได้เก้า ศูนย์ หนึ่งได้ศูนย์ ห้า สองเป็นสิบได้ศูนย์ หกบวกสองก็เป็นแปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดนะครับศูนย์ไม่ต้องบวก ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ดตัวเดียวนะครับ ต่อมาสูตรที่สองนะครับ ห้า หนึ่งได้ห้า สาม หนึ่งได้สาม เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด หก สอง สิบสองก็ได้สองนะครับ ห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกสองก็เป็นสิบเจ็ดนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ด เจ็ด บวกสี่ก็ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งก็ได้สองนะครับทั้งสองสูตร ชนที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือเจ็ด เจ็ด เก้านะครับหลักสิบก็คือเจ็ด งวดต่อมาสูตรที่หนึ่งนะครับศูนย์ สองก็ได้ศูนย์ เจ็ด หนึ่งก็ได้เจ็ด เก้า หนึ่งก็ได้เก้า หก หนึ่งก็ได้หก เก้า สอง สิบแปดก็ได้แปด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหกเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกแปดก็เป็นสามสิบนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง สอง หนึ่งได้สอง สี่ หนึ่งได้สี่ สี่ หนึ่งได้สี่ แปด สอง สิบหกก็ได้หก สองบวกสี่ก็เป็นหก หกบวกสี่ก็เป็นสิบ สิบบวกหกก็เป็นสิบหกนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหก หกบวกสี่ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งก็ได้หนึ่งนะครับทั้งสองสูตรชนกันที่ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือเจ็ด ศูนย์ ศูนย์นะครับหลักสิบก็คือศูนย์นะครับ งวดต่อมานะครับสูตรที่หนึ่ง ห้า สองเป็นสิบก็ได้ศูนย์ เจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ดก็ได้เจ็ด ศูนย์ หนึ่งก็ได้ศูนย์ สี่ หนึ่งก็ได้สี่ แปด สอง สิบหกก็ได้หก เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกก็เป็นสิบเจ็ด ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือเจ็ดตัวเดียวนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ห้า หนึ่งเป็นห้า แปด หนึ่งเป็นแปด สอง หนึ่งเป็นสอง สี่ สองก็เป็นแปดได้แปด ห้าบวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกแปดก็เป็นยี่สิบสามนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือสาม สามบวกสี่ก็ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งก็ได้แปดนะครับ ทั้งสองสูตรก็ชนกันที่เลขเจ็ดตัวเดียวนะครับ ต่อมาสามตัวบนที่ออกก็คือสาม เจ็ด เจ็ดนะครับ หลักสิบก็คือเจ็ด ก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ ต่อมานะครับมาดู งวดประจำวันที่หนึ่งเดือน มีนาคมหกแปดนะครับ สูตรที่หนึ่งมาดูกันนะครับ สี่ สองเป็นแปดได้แปด สาม หนึ่งได้สาม เจ็ด หนึ่งได้เจ็ด หก หนึ่งได้หก สาม สองเป็นหก ได้หก แปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกก็เป็นสามสิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ตัวเดียวนะครับ ต่อมาสูตรที่สอง ห้า หนึ่งได้ห้า หก หนึ่งได้หก ห้า หนึ่งได้ห้า สอง สองเป็นสี่ได้สี่ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่ก็เป็นยี่สิบนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือศูนย์ ศูนย์บวกสี่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งก็ได้ห้า ทั้งสองสูตรชน กันที่เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ท่านผู้ชมชอบหรือไม่นะครับ ก็ดูแล้วถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะครับ สองสูตร ปักหลักสิบบน ชนกันที่ เลขศูนย์ตัวเดียวนะครับ ก็ ท่านผู้ชมก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ ศูนย์จะมาหรือไม่นะครับ ก็ ลองนำไปพิจารณาดูนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนียงก็ต้องขอลาท่านผู้ชมเท่านี้นะครับ ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้นะครับ สวัสดีครับ